สวัสดีครับสุดสัปดาห์นี้สเปอร์ทำศึกสำคัญครับจะไปเยือนลิเวอร์พูลว่าที่แชมป์ในปีนี้นะฮะสเปอร์จะเป็นคำตอบครับว่าลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ในนัดนี้เลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลต้องการอีกหนึ่งแต้ม คือที่จริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นแชมป์ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะเหลือคำว่าไอ้คำว่าเป็นทางการเท่านั้นเองนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย นำอาร์เซนอลอยู่ สิบสอง แต้มนะครับแล้วก็มีประตูได้เสียเนี่ยมากกว่าสิบลูกนะ ก็ยากแล้วล่ะที่จะไล่ตามนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ย ทำได้แค่เสมอคริสตัลพาเลซเมื่อกลางสัปดาห์นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีของลิเวอร์พูลแล้วที่จะเถลิงแชมป์ภายใต้การคุมทีมปีแรกของอาร์เน สล็อตนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแนวโน้มเกมคู่นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันนะครับฝากด้วยสำหรับเสื้อยืดยืดป่าวครับเริ่มต้นเพียงตัวละร้อยบาทเท่านั้นเหมาะกับหน้าร้อนแบบนี้อากาศเมืองไทยร้อนสุดๆจริงๆนะครับต้องมีเสื้อระบายความร้อนได้ดียืดป่าวเป็นคำตอบนะครับใส่เท่ได้ไม่ต้องรีดฮะ เอาละครับมาดูความเคลื่อนไหวนะครับของทั้งสองทีมว่าเป็นยังไงกันบ้างลิเวอร์พูล อันดับหนึ่งนะฮะ สถานการณ์ก็เรียกว่าจ่อคว้าแชมป์เตรียมรถแห่ได้เลยนะครับ หลายคนคงจะกำลังตกแต่งอยู่ในตอนนี้ผมเชื่ออย่างนั้นแล้วเดี๋ยวหลังจากจบเกมนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะได้ฉลองในแอนฟิลด์เลยด้วยเจอกับสเปอร์นะครับฤดูกาลนี้ทั้งสองทีมเนี่ยเจอกันมาสามครั้งแล้วนะ คือเล่นในบ้านของสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ย ปรากฏว่าลิเวอร์พูลบุกมาถล่ม หกสาม แล้วก็เล่นลีกครับสองนัดเย่าเยือนสเปอร์ชนะในบ้านก่อน หนึ่งศูนย์ แล้วไปแพ้ที่แอนฟิลด์ สี่ศูนย์ เกมนี้เล่นในแอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่ง ผู้เล่นของลิเวอร์พูลถือว่า full team แล้วก็มีกำลังใจกันทั่วหน้ามากๆเกมที่แล้วก็เอาชนะเลสเตอร์ได้ในแบบที่เรียกว่า ประตูกว่าจะมาได้ก็ต้องรอตัวสำรองทีเด็ดอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ นะครับก็ถือว่าทำได้ตามเป้า ทำท่าจะเสมอเสมอแต่ว่าก็ยิงได้ตลอดลิเวอร์พูลเป็นอย่างนี้ แล้วก็ทีมสมบูรณ์มากอย่างที่บอกไปมีคนเจ็บแค่โจโกเมสซึ่งก็ไม่เห็นเป็นไรแล้วไม่เห็นเป็นไรแล้ว ไม่ต้องมีก็ได้นะส่วนสเปอร์อันดับสิบหกครับ นะฤดูกาลนี้แพ้มาสิบแปดนัดอื้อหือสถิติ เกินจะบรรยายเกินเยียวยาจริงๆดากูชินเจ็บ ตลอดฤดูกาลเรียบร้อยไปส่วนซอนดึงมินที่มีอาการเจ็บเท้าเนี่ยก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงแต่ว่า แนวโน้มก็อาจจะต้องพักเอาไว้ก่อนในเกมนี้ เพราะว่ามีศึกยูโรปาลีกที่สำคัญกว่า ในเกมวันพฤหัสครับการไปเยือนลิเวอร์พูลครั้งนี้ หอบสถิติที่ไม่ค่อยดีไปด้วยนะฮะแล้วก็ไปเจอกับลิเวอร์พูลที่เล่นในบ้านเสียงเชียร์มันท่วมท้นแน่นอนเพราะว่าอยากฉลองมันจะต้องฉลองในแอนฟิลด์อย่างยิ่งใหญ่แน่นอนในเกมนี้ถ้าได้อีกหนึ่งแต้มแต่ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นเพื่อหนึ่งแต้มนะฮะ ทีนี้สเปอร์จะทำได้แบบคริสตัลพาเลซไหม ยังไง คือเมื่อกลางสัปดาห์คริสตัลพาเลซเนี่ยก็เป็นทีมที่สถานการณ์คล้ายสเปอร์เหมือนกันคือลอยตัวในพรีเมียร์ลีกแต่ว่ามีภารกิจในบอลถ้วยนะครับ สัปดาห์นี้ สุดๆเสร็จสิ้น ในพรีเมียร์ลีกแล้วนะก็จะไปเล่น เอฟ เอ คัพ นะครับแต่ว่าทางคริสตัลพาเลซก็สู้ได้ดี สมกับความเป็นมืออาชีพ ไล่ตีเสมออาร์เซนอลแบบสองครั้งสองคราไม่ยอมแพ้ แล้วพวกตัวหลักก็เรียกว่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับเอเซ่ก็ยิงประตูได้นะฮะ แล้วกลายเป็นอาร์เซนอลเองที่ มีเขาเรียกว่า ภารกิจในการที่จะต้องเก็บสามแต้มแล้วจี้ลิเวอร์พูล แต่สิ่งนี้มันกลายเป็นความกดดันมาทิ่มแทงอาร์เซนอลเอง ทำให้เกร็งจนขาแข็งแล้วก็ผิดพลาดกันไปเองพลาดแบบไม่น่าให้อภัยด้วย จ่ายบอลกันยังไงบิ้วกันในแดนหลังแล้วทำให้โดนฉกไปยิง นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่กับลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าสถานการณ์มันต่างกันลิบลับ ลิเวอร์พูลนี่สบาย สบายกว่าเยอะนะ ถึงพลาดเกมนี้ก็ยังมีอีกหลายเกมให้ได้เก็บเพราะว่าเป้าหมายเป็นแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นมันเลยแบบไม่มีความกดดันแบบอาร์เซนอลเกิดขึ้นแน่นอน ส่วนสเปอร์จะทำได้แบบคริสตัลพาเลซไหม ผมว่าอาจจะสู้ได้แบบ สูสีในระยะหนึ่งแต่ว่าด้วยความเป็นสเปอร์คือคุณภาพนักเตะในฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่า มันไปเทียบเคียงเทียบชั้นกับทีมใหญ่ๆไม่ได้เลย แล้วก็ เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวทองลอกเออสิ่งที่เป็น ศักยภาพที่แท้จริงเดี๋ยวมันออกมาเองก็คือเกมรับที่รั่วไหลเหลือเกิน เกมกับฟอเรสต์เกมที่แล้วนี่ก็ถือว่าพลาดกันไปคนละทีสองทีก็โดนลงโทษตั้งแต่ สิบหกนาทีแรกโดนไปสองลูก แล้วเกมรุกก็ open play เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยนอกจากลูก cross อย่างเดียว ลิเวอร์พูลน่าจะรับมือได้ง่าย ดูแล้วเกมนี้สเปอร์ rotation ลงไป โอเคละพวกตัวสำรองที่ถูกส่งลงไปก็คงจะเล่นอย่างเต็มที่เพื่อ เพื่อแสดงศักยภาพของตัวเองว่าฉันก็มีดีนะแต่ว่า ไปเจอกับลิเวอร์พูลในชั่วโมงนี้บรรยากาศที่มัน คาดคั้นบรรยากาศที่มัน กดดันทีมเยือนแล้วก็รอฉลองแบบ สุดลิ่มทิ่มประตูเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะ ใช้บรรยากาศตรงนี้นะครับในการฉลองแชมป์แบบสวยๆครับน่าจะชนะได้สัก สามหนึ่ง นะในเกมนี้ขอให้ผมทายผิดอีกเหมือนเดิมก็แล้วกัน นะครับ เอ่อ คราวนี้ไปดูเรื่องราวของ ผู้จัดการทีมนะของสเปอร์เนี่ยมันมันก็มีการพูดถึงกันออกมาเรื่อยๆเพราะว่า เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีการพูดถึงว่ายังไงยังไงสเปอร์กับนายแอนเนี่ยแยกทางกันแน่นอนไม่ว่าจะจบลงด้วยแบบการปลดหรือว่าการยกเลิกสัญญายอมกันด้วยดีทั้งสองฝ่ายก็ตามไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น นะครับแล้วก็ไม่สนใจเงื่อนไขว่าจะคว้าแชมป์ยูโรป้าได้หรือเปล่า คือยังไงก็แยกทางกันแน่นอนประมาณนั้น ทางเจมี่โอฮาร่าอดีตนักเตะของสเปอร์ก็ออกมา เตือนเหมือนกับใช้คำเตือนเนาะเตือนแดเนียลเลวีว่า ยังไงก็ตาม อย่าเพิ่งปลดน้าแอนออกก่อนที่จะเตะ รอบ semi-final นะครับหรือรอบรองชนะเลิศกับโบโดกลิมนะเดี๋ยวมีปัญหาแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่าใช้ไรอันเมสันมาคุมในช่วงนี้เป็นอันขาด คือเขาก็ระบุเลยนะครับบอกว่าแอนปอเตโคกูเนี่ยต้องคุมทีมเจอกับโบโดกลิม ในรอบรองรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหบอบช้ำมาเยอะนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งปลดเป็นอันขาดอืมผมก็มองเห็นด้วยนะครับกับโอฮาร่าว่าในช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ไม่ว่าน้าแอนจะแย่ยังไงเนี่ยปลดตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับมันไม่สามารถที่จะมีใครมาทดแทนได้ทันทีแล้วก็เริ่มงานได้ทันควันหรอกมันก็ต้องมีช่วงเวลาของการศึกษา นะเรียนรู้ธรรมชาติของผู้เล่นอะไรต่างๆมันต้องใช้เวลาอีกต่อให้เก่งมาจากไหนก็ตามมันต่อติดทันทีก็เป็นไปได้ยากเพราะนั้นผมว่ายังไงอ่ะเกมกับโบโดกลิมให้น้าแอนคุมไปก่อนคุมไปก่อนน่าจะดีกว่า ทีนี้มันมีการเปิดเผยรายชื่อของผู้จัดการทีมนอกเหนือจาก แวดวงกุนซือของพรีเมียร์ลีกด้วยกันเองนะครับอย่างที่เป็นข่าวอยู่ทุกวันทุกวันนะพวกมาโกซินวาโอลิเวอร์กาสเนอร์โทมัสแฟรงค์หรือว่าอิราโอล่าเนี่ยพวกนี้เป็นข่าวที่เล่าให้ฟังเป็นประจำอยู่แล้วแต่ลองมาฟังสามชื่อนี้ที่กิฟมีสปอร์ตหยิบยกขึ้นมาว่ามีโอกาสเหมือนกันมีโอกาสเหมือนกันเป็นมานอกสายตาที่ก็มีความเป็นไปได้นะอะไรเงี้ยนะครับ สามคนที่ว่านี้ว่างงานอยู่หนึ่งคนแล้วก็มีสองคนที่ทำงานอยู่ต่างแดนในตอนนี้ ก็คือคนแรกเนี่ย เจอร์เก้นคล็อป อดีตโค้ชของลิเวอร์พูลคนนี้ผมชอบเป็นพิเศษ ว่างงานมานานแล้วด้วยแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอคนนี้แหละ นะแต่มันขึ้นอยู่กับตัวเขาว่าอยากที่จะรับงานหรือยัง นะครับ แล้วจะรับงานทีมอื่นไหมนอกจาก ทีมที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกนอกเหนือจากลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะรับไหมนะครับ ตรงเนี้ย เหมือนเขาเคยประกาศใช่ไหมว่าถ้าไม่ใช่ลิเวอร์พูลก็จะไม่ไม่รับอะไรทำนองเนี้ยผมไม่แน่ใจนะอันนี้ต้องถามแฟนลิเวอร์พูลนะครับ คือ เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเขาทำสถิติออกมาว่า เปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ประตูเฉลี่ยเนี่ยสองประตูต่อเกมนะครับ คือใครที่ชอบสายเกมรุกนี่เจอร์เก้นคล็อปอันดับหนึ่งแน่นอน แล้วก็คนต่อไปคือชาบีอลองโซปัจจุบันคุมเลเวอร์คูเซ่นอยู่นะครับ เปอร์เซ็นต์ชนะของเขาอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด ในสามคนเนี่ยเปอร์เซ็นต์ชนะน้อยสุดนะ แล้วก็ประตูที่ทำได้ก็น้อยสุดด้วย หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ต่อเกม หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ประตูต่อเกม และคนที่สามขรัวเท่าอย่างคาร์โลอันเชลอตติซึ่งคุมทีมเรอัลมาดริดอยู่นะครับเปอร์เซ็นต์ชนะสูงสุดนะในสามคนนี้คือ หกสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกว่าการันตีชัยชนะได้เลย แล้วก็ประตูที่ได้เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า ประตูต่อเกมซึ่งถือว่า ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะครับ สามคนนี้ถามเฉพาะสามคนนี้นะแฟนๆสเปอร์อยากได้ใครครับ อืมถ้าถามผมแน่นอนผมอยากได้เจอร์เกนคล็อปเพราะว่า เขา พิสูจน์ตัวเองกับลิเวอร์พูล ไม่ต้องปรับตัวอะไรกับพรีเมียร์ลีกเลยเขารู้ไส้รู้พุงพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีนะครับคาร์โลอันเชลอตติล่ะก็รู้นี่ก็รู้ครับแต่ว่า ผมผมชอบแบบกุนซือ วัยหนุ่มหน่อยเออก็น่าจะแบบมีไอเดียอะไรต่างๆที่มันปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นะครับ แต่ชาบีอลอนโซนี่ก็ก็หนุ่มอยู่นะแต่ว่า เนี่ยตัวเลขมันก็ชัดอยู่ว่าเปอร์เซ็นต์ชนะก็น้อยกว่าชาวบ้านเขาแล้วก็ คุมเลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลนี้ผมว่ายังไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับกับ ทั้งสามคนนะครับที่กิมมี่สปอร์ตเขา รวบรวมข้อมูลเอามาให้ก็ค่อยมาว่ากันแล้วกันนะครับ เก็บตกคอมเมนต์หน่อยนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ คุณวิชัยครับบอกว่าจะแพ้กี่นัดก็รักเหมือนเดิมถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยเรารักเดียวใจเดียวอยู่แล้วคุณอัครพงศ์บอกนะครับว่าแฟนไก่ใจเย็นออมแรงออมประตูไว้ยูโรป้าครับผมนะฮะพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็อาจจะ ต้องทำใจนะถ้าจะแพ้อีกนัดหนึ่งนะครับคุณสัญชัยบอกว่าต่อให้ได้แชมป์ก็ต้องเปลี่ยนโค้ชนั่นแหละครับข่าวล่าสุดบอกมาอย่างนั้นแล้วคุณณัฐพงศ์ครับบอกว่ารูปแบบการเล่นโค้ชต้องมีส่วนรับผิดชอบถ้ามันไม่ดีขึ้นนะอันต้องออกไปได้แล้วก็มีข่าวว่า สิ้นสุดฤดูกาลนี้นะครับแยกย้ายกันนะครับคุณดีทิสบอกว่ายุคนะไม่ใช่แมดเดอร์ซอนไม่เห็นใครเล่นทำช่องเลยจริงครับ หาคนเล่นลำบากนะสไตล์นี้มีคูลูเซฟกี้คนหนึ่งที่ที่ ไปกับบอลได้แล้วก็เล่นกับ ตามช่องนะครับแต่ทีนี้เขา เจ็บ เจ็บไปนานเหมือนกันนะครับนี่คือปัญหา คุณ ชนะชนชนะชนนะครับบอกว่าขาดข้อตามช่องกับลองยิงไกลใช่ครับคุณโซดาบอกว่าไก่ได้แชมป์มาทรงนี้ <laughs> หวังว่าอย่างนั้นนะหวังว่าอย่างนั้นนะครับคุณ เจ อาร์ สิบสาม บอกว่าซ้อมจนจะจบซีซั่นแล้วคาบ้านบ่อยเป็นเพื่อนกับผีแดงด้วยหัวอกเดียวกันเดี๋ยวค่อยไปเจอกันในยูโรป้านะอย่าตกรอบซะก่อนล่ะสเปอร์ซี่ของแท้ชินแล้วแพ้ปีนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผมแต่ว่าเข้าชิงกับแมนยูก็จะเป็นอะไรที่แบบ วงการฟุตบอลเนี่ยจะหันกลับมามองเลยว่าโอ้โหทีมที่แย่ในลีกสุดๆเลยแล้วมาเจอกันเองในฟุตบอลถ้วยยุโรปนะมันเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ดีเหมือนกันคุณจงรักบอกว่าเสียเร็วเกือบทุกนัดแต่สเปอร์สู้เกือบทุกนัดเหมือนกันอ่ะก็ขอให้ นัดที่เจอลิเวอร์พูลวันอาทิตย์นี้สู้ให้เต็มที่ด้วยกันแล้วกันนะครับไว้ลายนะคือ เข้าใจแหละว่าไม่มีลุ้นอะไรในฟุตบอลลีกแล้วก็จำเป็นต้องเก็บตัวเพื่อเล่นยูโรปาลีกด้วยแต่คนที่ลงสนามไปก็ขอให้ ไปไว้ลายในการที่จะแบบไปขัดขาเขาหน่อยไม่ใช่เป็นหมูตู้ให้เขาต้อนนะ คือสู้ให้สมศักดิ์ศรีเหมือนเหมือนคริสตัลพาเลซทำอ่ะนะครับแค่นั้นก็ถือว่า เป็นทีมที่มีสปิริตที่ดีเยี่ยมแล้วก็ นะให้เกียรติพรีเมียร์ลีกนะครับอยากเห็นเกมที่มันสนุกนะฮะขอให้กินยากๆหน่อยแล้วกันนะครับบุกไปขึ้นนำก่อนโอ้โหแฟนลิเวอร์พูลนี่จะตื่นเต้นสนุกสนานมากส่วนสเปอร์เองก็ก็อยากจะแก้สถิติที่มันไม่ดีนะไปเยือนแอนฟิลด์นะฮะก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ว่าจากการวิเคราะห์ผมขอให้ผมทายผิดผมย้ำนะฮะว่าเราจะแพ้ หนึ่งสาม นะครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเสื้อเสื้อยืดยืดป่าวครับเหมาะกับหน้าร้อนแบบนี้ใส่แล้วระบายความร้อนได้ดีนะฮะใส่เป็นเสื้อยืดตัวในแล้วทับด้วยเสื้อเชิ้ตชั้นนอกอีกทีหนึ่งนะครับปะทะลมร้อนได้ไม่ต้องหวั่นเลยนะครับหรือว่าจะซื้อแบบแขนยาวก็ได้นะครับป้องกัน ยู วี นะฮะแดดแรงมากแสบผิวมากนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทสำหรับเสื้อยืดแขนสั้นนะครับยี่ห้อยืดป่าวตรงข้างล่างนี้นะครับคำอธิบายคลิป เข้ามาอุดหนุนกันหน่อยนะครับขอบคุณมากๆฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ